ขนส่งสาธารณะทุกระบบนะคะ พร้อมรับประชาชนใช่วันวันพระเจ้า
วันที่เก้า
วันที่เก้านะคะ วันนี้นะคะขนส่งสาธารณะทุกระบบเลย คือ ไม่ว่าจะจากสถานีรถไฟฟ้าสนามชัย รถไฟฟ้าสถานีรถไฟฟ้าสนามชัยนะท่านผู้ชมนะ ไปสถานีรถไฟฟ้าอยู่ใกล้พระบรมมหาราชวังมากที่สุดนะคะ ใช้ทางออกที่หนึ่งตรงพิพิธภัณฑ์สยาม แล้วขึ้นรถ shuttle bus ที่ขสมกจัดให้บริการฟรี เส้นทางสถานีรถไฟฟ้าสนามชัย สนามหลวง รถไฟฟ้าสนามชัย คือ คือขึ้นมาจากรถไฟฟ้าเนี่ยจะมี shuttle bus พาท่านมาส่งข้างใน ไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้าหรือ เอ็ม อาร์ ที นะคะ ถ้าหากว่าไม่เจอเลยคนแน่นมากก็จะมีนี่แหละมอเตอร์ไซค์ของแก๊งพี่อาร์ตพศุตม์
อ่ามอไซค์พี่อาร์ตจิตอาสา
จิตอาสาซึ่งทางคุณจินตนาเจ้าของร้านสีฟ้าฝากตังไว้กับเรา ห้าพัน เราก็โอนให้พี่อาร์ตเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับค่าน้ำมันนะคะ เอ่อคุณจินตนาบอกว่าไว้ใจพี่ปองมาฝากพี่ปองดีกว่าเออสวัสดีค่ะคุณละเมศ เอาล่ะก็ วันที่เก้าถ้าท่านผู้ชมจะประสงค์ที่จะไปถวายอะไรเนี่ยนะคะขึ้นจากสถานีเนี่ยใกล้ที่สุดคือสนามชัยเอ็ม
อืม
อาร์ ที ที่ใกล้ที่สุด ตรงนั้นจะมี shuttle bus พาเข้ามาในส่วนของเต็นท์ที่สนามหลวงจะมีเก้าอี้วางไว้แล้วก็เข้าไปทีละ
ครับ
wave เข้าไปทีละ wave ถ้าไม่มีเสื้อผ้าก็มีให้ยืมอยู่ที่ด้านล่าง ที่เราลงบันไดเลื่อนไปนะคะ
อืม
แล้วก็พอยืมเสร็จปุ๊บเนี่ยวนกลับมาก็จะเอาที่ทางออกอะคืนเขาทำคลิปนะเมื่อคืนเสร็จแล้วเขาเอาไปซัก ซักแล้วอบแล้วเอากลับมาใหม่อืม
แล้วก็ไว้ใจได้เรื่องความสะอาดเรื่องอะไรต่างๆนะครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่แล้วถ้าเกิดไม่เจอ shuttle bus ก็เจอรถพี่อาร์ตพศุตม์ก็นั่งได้เขาก็จะขึ้นป้ายว่าฟรีนะคะอะไรอย่างเงี้ยอ่าละ
อืม